เช้าวันนี้นะครับกับสายฝนโปรยปรายนะครับ ก็เลยเอา ต้นไผ่นะครับให้น้องได้กินต้นไผ่นะครับวันนี้ เพื่อที่ว่าให้น้องได้เปลี่ยนบรรยากาศในการกินของน้องบ้างนะครับ จากกินต้นสับปะรดต้นหญ้าในเปียมานะครับก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศให้กินต้นไผ่บ้างนะครับ ดูลักษณะการกินครับชอบเลยนะครับต้นไผ่นะครับจะเป็นไผ่ตากวางนะครับ ไผ่ตากวางจะเป็นไผ่ที่ว่าใบโตกว่าไผ่ปกตินะครับที่อยู่ภายในคอกนะครับจะเป็นไผ่ที่ น้องไข่นุ้ยชอบมากนะครับไผ่ชนิดนี้ กินตัดลูกกินไอดีกินไอดีครับกินไอดี อ่า โปรดเลยนะครับโปรดปรานเลยนะครับ ไข่นุ้ยของเรานะครับ แล้วพอน้องกินเสร็จก็ค่อยเอา กิ่งที่เหลือออกทิ้งด้านนอกนะครับผม